มาแล้วค่ะพี่น้องโอ้โห
มาแล้วพอเจ้าภาพได้รถคันงามมาแล้วพี่น้อง
พ่อเจ้าภาพเราบุกป่าฟ้าดงมากกับพี่น้องค่ะ
อะโธ ว่าแม่นเสียง
เราสิเขานี่ได้นี่เราสิเขานี่ได้นี่เห็นบ่
เออ ว่าแม่นเสียงรถผู้ใดว่าแม่นเสียงรถพ่อเจ้าภาพพี่น้อง
แล้วเราซุกหัวเขานี่กัน
ซาเล้ง
อันซุกหัวเลยค่ะ คุณพ่อเจ้าภาพ
ขึ้นได้บ่
เนี่ยมันได้อยุดค่ะปิดอยู่
ป๊าด
โอ้ได้อยุค่ะได้อยุค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ว้าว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 พ่อเจ้าภาพเข้ามาแล้วนะคะ
ป๊าดว่าเป็นเสียงรถผู้ใดพี่น้อง
โอ้ โห เรียบร้อยค่ะโอ้มีเบียร์พลันที
เออ
ถอยออกดูว่าจะมันไปได้
พ่อเจ้าภาพเจอบิดแล้วค่ะ
เออ
เออ
มีอยู่เมลาดีเดขาหนึ่งสองขา สองขา <laughs> ขาพ่อเอก
โอ้ยหอน
ว่าเจ้าภาพพ่อมาแล้วค่ะพี่น้องคะมาดูดูงานนะคะป้า
เออ เออ
รถพ่อเจ้าภาพค่ะพ่อเจ้าภาพว่าแตกตื่นค่ะเพราะว่าเสียงดังแห้งกันเลย
ว่าเป็นเสียงรถผู้ใด
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
เสียงรถผู้ใดคือบูเขามาในหลังเวทีหมอลำวะ
อันมีหอดทั้งน้ำทั้งหยังมันมีน้ำไม่ดีบ่
ทั้งน้ำมันบ่ฮื้อน้ำน้ำมันฮื้อน้ำพอเอก
น้ำมันสำรอง
น้ำมันสำรอง
เวลาเขาปลาลึก
เออ
เลิศค่ะ
อาดนี่มันคือกับของคักแถรถคันนี้ซั่นเด้
อืมไปแต่เอาไปเกียร์แกเฟี้ยงเนาะ
ๆโอ้ยเรียนลงน้ำเดี๋ยวนี้
ฮะ
เรียนลงน้ำเพียงนี้เลย
อื
มันบ่ติด
ม
มันแรงสี่ร้อย
บืนไปได้อย่างเดียวละติ
มันขับเคลื่อนสี่ล้อป่ะพ่อ
แม่น
มันติดตมบ่นี่
ป้า
พ่อหลาลองขับบางแน
พ่อเอก โอ้ย มันบ่คือดอกหนู
ถ้าถ้าขับเคลื่อนได้ทหาร
เออ
แอบผมเลยแหละ
ตัดผมสั้นลูก
เอ้ามันเอามาถือบ่นี่ว้ายเอามาบ่ถือ
ตัดผมสั้น
โอ้ย ออกไปก่อน
ออกไปก่อน
แม่เก่งสิให้
อ้าว
พ่อจะภาพก็ไว้แล้วค่ะ
เอาถุงขามาพี่โอ้เสียแอบ
พ่อจะพ่อจะภาพเจอให้พ่อจะภาพต้องถอยค่ะมาเบิ่งงานค่ะเล่าเข้าไปแล้วไปแล้วค่ะพี่น้องขับเคลื่อนสี่ล้อ
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแบกแม่หลง ไปบอกดากแล้วเนี่ย
บ่เชิญเชิญเออเจ๊กุ้งบินพ่อจะภาพ
ไปแล้ว ไปแล้ว
พ่อเจะภาพถอยไปแล้วพี่น้องรถสหรัฐอเมริกาผมเนี่ยรถจี๊ปสหรัฐอเมริกา
USA พ่อจะพาสิไปขี่ลงน้ำพ่อนะมันลงน้ำได้บ่
แม่บอกอีสอเอาถังลงมาแล้ว
ค่ะ
นอนเนาะ
เดี๋ยวเข้าไปจ้ะไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว
เอ้ยไม่ได้รถมาขับดีใช่ปะ
แม่ผู้ขาอ้าว
เออ
แม่พญาแล้วเพื่อโซ่ตัวนี้ สวัสดีจ้ะ
ว่าบ่ได้ดอกว่าก็ไปอีหลีมื้อนั้นหลักฐานเพิ่นก็มีเป็นแม่พญาชั่วข้าวเนาะ
เออ เออ จนจนว่าเพิ่นถามล่ะติแม่ปีมาอยู่วงสองบ่
เออ เออ
คนเบิง
ว่าติ
เออ
วางสามหมื่นเนี่ย
เออ
จริงเหรอ
เออ
จริงเหรอ เอามาอีกแล้วเหรอ
ยังถามแม่ว่าซั่นว่าแม่ง่ายบ่
เอามาอีกแล้วเหรอ จริงเหรอนี่เอามาอีกแล้วเหรอ
เออ เอามาอีกแล้วเลย ขออนุญาตหัว เอามาอีกแล้วเลย เดี๋ยว เอามาอีกแล้วเหรอเอามาอีกแล้วเหรอสิ
มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะเซิร์ชลงบิวตี้ถ้าเหลือที่
เอ้ยโอ้ยอีพี่ปากเลยอยากมันจะปากเลยเนาะก็สิซอกตายแล้วมีบิวตี้นี่ล่ะ
ผู้สาว
นี่มือแรกมาแล้วใส่สร้างตังมุงตังหมอน
สร้างมามาแล้วแม่
สร้างมามาแล้วค่ะเขา
ก็เลยสิได้เฮ็ดกีฬาที่เก่าอีกแล้ว
เออนั่งจากใส่เขาขนาดเขาให้แต่เส้นแรกจนพอถึงสุดท้ายเขาตีบุหรี่ฉันก็ใส่เขาอยู่ใส่
ใส่เก่าคุณแม่
เพราะว่าเขางามเขาเห็น
ผู้ใดผู้ใดเป็นช่าง
พี่ไอ้
งาม
พี่ไอ้ก็เฮ็ดงานดิ
ไปงามแล้วก็ไปสร้าง
พี่ไอ้แล้วมาบ่ไอ้ใดคนละไอ้
โอ้ไปอันนี้ ไปเดียวนั่นแหละเราไปงานอันนั้นมากก็เลย
อ๋อ
เฮิบเฮิบเฮ
งานิ
บ
รับปริญญาน้องมากก็เลยลวง
จ้า
ไปไปกินอ่ะ
เจ๊ว่าสิไปใส่สิน้องหน้าอาบน้ำตัวพี่แล้วเขาเป็นผู้
ทำไมอ่ะทีวีจริง
ผู้สอนล้นซ้ายเขาสิว่าใส่อีหยังสิน
มันโกไม่ได้เราเป็นดารา
ย่างมันยางลองเพลงให้แม่ว่ามันเขาคนเหลวลงไปย่างคาทางเพิ่น
แม่ ตอนตอนสิขึ้นมอที่สองแม่เฮ็ดจะทอดท่อนท่อนแรกแม่เฮ็ดจังใดแม่ลองจังใด
ไอ้หยัง
อันตอนดนตรีมันขึ้นแม่เฮ็ดแม่แม่ว่าแม่ว่าจังใด
เอาเป็นเอฟซียังไงจะบ่รู้จักว่าแม่บอกจังไหน
บ่แม่น
ฮะ
เฮิบเฮิบเฮ
เอิอ
บ
เออ นั่นแหละ เออ
นางละยีโมที่สองร้องไห้ตะแดงรอแฟนนั้นเติบ
เศร้าลองนะจ้ามือแรกไปเศร้าลองเลย
แม่
ลองแมวไปเศร้าลองเลย
มองอัน
เอาละเอามือยองพบอ๊อยอ๊อย
มันก็ติจอบเนาะแต่ละมือ
ขอเอฟซีมอสติสองด้วยค่ะ
วันที่สองพี่เล่เด้แม่เตยเพลงนี้เปเล่มากหลาย
ชอบเว้ยลูกเรียนแม่ปีจะพ่อเราเลิศเฮ็ด
ผู้ใดเตยบ่คือเราได้เอกลักษณ์
เราเฮ็ดเราเฮ็ดเลิศ
บอบอกปอมแปมไปเตยนะ
บ่ได้ดอกเสียงแหบ
เสียงว่าโอ้ยเฮ็ดเฮ็ดเพลงเขาเจอเลิศ
แม่ละจำบ่เรื่องที่หอดปีมันเสียงแหบอยู่หน้าหันร้องไปร้องไปจังไดจังบ่มีหอดเสียงออกมา
มันตันไปเลยปีนั้นมันบวมไหม
โอ้
ปีที่เราป่วย
ย ลมก็บ่ออก
ไม่มีลมไม่มีเสียงไม่มีอะไร
เป็นจั่งใดพากันมาฮอดแต่มื้อใดก่อเมื่อวาน เมื่อวาน น้ำแข็งได้แม่ติอยู่หั่น
แม่น เพิ่นน่ะมาบ้านถังมานำรถว่าซั้นแม่ลุงก็ลืมคาวบัดมาแล้วถังมันอยู่นำรถอะจอพู้นน่ะ
อืม รถคัน เออ
รถจอบ่ได้มาก็เลยบอกให้น้ำแข็งเขาเอาถังมาให้
เอา ลงให้ว่าติ
แม่นบอกให้เขามาลงให้น้ำแข็ง
มาแล้วมาลอยแล้วรีบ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  กันนอนอยู่นี่ติครัววงสองมาบ่เมื่อวานเฮ็ดกินเองติ
แม่หน่อยเลาเอามาส่ง
โอ้
อั่นเถ้าแก่ก็เอามานำอยู่ อันนี้ก็เอามานำอยู่แต่ว่าพวกแม่หน่อยเพิ่น
เพิ่นเอากับข้าวมาให้
เทิงข้าวเทิงน้ำ
กับข้าวเออ ทุกอย่างว่าติเราบ่มีเราบ่ได้ครัวมานำเนาะอืม
เพื่อนสาวข่อยคือสวยแต่ว่า
เอ้ยหวัดดีค่ะ
เพื่อนสวยเพื่อนสาวข่อยคือสวยแต่ว่า
เออนาเลนาดำอยู่นี่ล่ะนาเลนาดำอยู่นี่แหล้ว
เหลือไปที่ได้ข่อยมันโอ้ย
นาเลนาดำอยู่นี่ล่ะเอ้ยพาพี่น้องตำเล็กแล้ว
ตอนน้องผู้คนได้เดือนละแสนเดือนละแสน
คือสิโอ้ยคันได้เดือนละแสนก็ยกมือท่วมหัวพุ่นละอ้ายเอ้ย
มาหอดโดนไป
บ่
สบายดีตัว
สำบายดี
เงินทองกับมีใส่อยู่ตัว
ก็พอได้ใช้อยู่
แบ่งกันเด้อแบ่งมาทั้งปีนะ
เออ เดี๋ยวสิแบ่งให้ดอก
สามมือตัวเดียว
<laughs> ได้จักคลิปแล้ว
บ่ค่อยได้ทำงานครับยากมันบ่ค่อยมีนั่น มันเฮ็ดนี่น้ำนี่น้ำนะครับมันหลาย
เออตาคาเลี้ยงกันกินลงไปอ้าย
ออกมือละแสนครับกับสามสามสามเดือน เดือนหนึ่งนี่สามงานกับสามแสนครับ
เออ
มือละแสนครับ
เออ
อยู่ได้ครับ
เออ มันหมานตัวมันหมาน
ผมมาเหลือไปที่ผมมาเบิ่งเหลือไปที่
รีบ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 เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสักก่อนพอกันไม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง